สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ จะเป็นคลิปที่แตกต่างออกไปจากทุกคลิป เพราะว่า เราจะมา unbox Nintendo Switch กับเกมแผ่นเกมที่เราซื้อมาค่ะ เฮ้ ตื่นเต้นเนาะ มันแพงมากทุกคน แต่ว่าแบบ เราก็มีการตกลงกับคุณแม่ว่าก็จะแบบ แบ่งกันออก เราก็เก็บเงินมาประมาณนึงในที่สุดเราก็ซื้อมันได้ค่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยว เริ่มจาก เริ่มจาก เริ่มจากแผ่นเกมก่อนละกัน ให้ทายเล่นๆว่า อย่างเราเนี่ยจะเล่นเกมอะไร เออ เออ ตึ๊ดตึ๊ด อุ้ย แทนแทนแทน แทนแทน ยัง อีกรอบ โอ้ หายแล้ว หายแล้ว โอ้ นี่ค่ะทุกคน <laughs> อันนี้เป็น Mama Cooking Cooking Star เนาะ แล้วก็ Animal Crossing New Horizon เราซื้อมาสองเกมนะคะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นตัวเครื่อง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันก็ มันก็ การแกะพัสดุเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเราลุ้นมาก ทั้งๆที่มันก็ เป็นเงินของเราอะ แต่แบบ มันดูมีความสุขในการแกะยังไงก็ไม่รู้ อุ๊ย ขีดเบี้ยว ตายค่ะ ตาไม่ตรงขนาดนี้เลยหรือ โอเค อุ๊ย อืม อืม นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวแกะบับเบิ้ลก่อน แพงเหลือเกิน ก็จะ ตื่นเต้น ว้าว ทุกคน เรามาดูข้างในกันดีกว่า อุ้ยตาย ถูกด้านกว่าอีก ถูกแล้วมั้ง วิใช่ไหมอะ อ๋อ เปิดฝั่งนี้ อืม ก็จะมี คอนเกมนี่ อ่า แล้วก็มี เออ อุยตาย มีอันนี้ อันนี้ เครื่องเกม แล้วก็มีสายชาร์จต่างๆ ที่เอาไว้ต่อ เอาไว้ชาร์จกับตัวเครื่อง แล้วก็เอาไว้ต่อทีวี อ๋อนี่ อ๋อ อันนี้ก็เอาไว้ต่อกับตัวเครื่อง นี่ แล้วก็มีอันนี้ เอาไว้เสียบ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้เป็น คู่มือ เออ เออ โอ้ตาย อันนี้ก็เป็น กล่อง ที่เอาไว้เสียบนะคะทุกคน ว้าว ว้าว โอเค มา จบแค่นี้แล้วค่ะ เอาเป็นว่าไปก่อนนะคะทุกคน เราจะ ถ้าถ้าสมมติว่าช่วงนี้เราไม่ได้อัพคลิปก็ขอให้รู้ไว้นะคะว่า this Nintendo <laughs> บ๊ายบาย